สำหรับเรื่องของศรีสะเกษก็ถามกันเยอะ ผมก็ได้นำเรื่องไปหารือกับทางด้านคณะกรรมการก็คือคำตอบก็คือว่าจะรอให้ถึงเลขที่1จบซะก่อนนะครับว่าทางศาลจะว่าอย่างไร คือมันมีทางเลือกเยอะ 1 ศาลสั่งมาให้เล่นเมื่อไหร่ก็เล่นเมื่อนั้น แล้วถามว่าเกมที่ไม่ได้เล่นจะทำยังไง เล่นไปแล้วเกมที่ไม่ได้เล่นจะมาเล่นต่อเวลาไม่มี จะมีประโยชน์อะไรถ้าจะไปเล่นตามที่ทางศาล อันที่สอง ถ้าไม่เล่น เราจะคิดยังไงกับทีมศรีสะเกษจะคิดคะแนนเขายังไง หรือจะใช้บทเฉพาะกาลอย่างไร ในเมื่อเขาไม่ได้เป็นคนไม่เล่น เรามีศาลสั่งไม่ให้เล่น มันมีทางเลือกตั้งหลายทาง ดังนั้นภายในเลขหนึ่งนี้ก็จะต้องทำเรื่องประมวลให้กับสภากรรมการ เพื่อจะดำเนินการ ไม่ว่าจะลงไปอยู่ในลีก2หรือไม่ในลีก1หรือไม่ หรือไม่ลงทีมที่ถูกลงไป ซึ่งอาจจะโดนฟ้องอย่างที่ทางพิธีกรว่าก็เขาเรียกอะไร อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะครับ ผม